วัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ ผมมาเจอกับผู้บริหารของเราครับ คุณก้องนะครับ ตัวผมเองโค้ชนั่นนะครับ ก็ อยากจะถามคุณก้องนะครับว่า
ครับ
จากสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ ที่มันทำให้ทุกคนในประเทศไทยครับกำลังย่ำแย่กันหมดเลย หลายๆ คนตกงาน หลายๆ คนกำลังมองหาโอกาสที่จะ พลิกชีวิตของตัวเอง คุณก้องครับ ผมเนี่ยประทับใจมากกับเครื่องมือของพี่ก้อง
ครับ
ที่พี่ก้องสร้างมันออกมาครับ ที่จะให้ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมโปรเจกต์เข้ามาร่วมใช้เครื่องมือนี้ แล้วสามารถพลิกชีวิตของทุกคนได้ พี่ก้องมองว่านะครับ ทุกคน แค่ตัดสินใจแล้วเขาจะได้อะไรครับจากเครื่องมือนี้
ก็ ขอให้ก็ช่วงโควิดแบบนี้นะฮะหลาย ๆ อย่างแบบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ขอเป็นกำลังใจให้นักธุรกิจทุกๆท่าน ตอนนี้หลายคนอาจจะจิตใจอาจจะกำลังอ่อนแอจิตใจอาจจะยังไม่แน่ใจ ผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันเป็นกับคนเราทุกคนอยู่แล้วแต่สำคัญที่สุดคือพอตอนเนี้ยเราทำงานเราก็อยากให้พอเรามีเครื่องมือต่างๆ เช่นดิจิตอลเช่นออนไลน์หรือหลายๆอย่างเนี่ยผมอยากให้นอกจากตัดสินใจบนความรู้สึกแล้วเนี่ยเราตัดสินใจบนข้อมูล คือตัดสินใจบน Data ที่วัดผลได้ นั่นหมายความว่าบางวันเรารู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี แต่บางทีเนี่ยที่มันไม่ดีพอเรามีข้อมูลเนี่ยบางที่มันดี บางที่มันมีโอกาส ถ้าเราตัดสินใจบนข้อมูลที่ถูกต้อง นั่นหมายความว่าโอกาสสำเร็จก็จะเป็นของเรานะครับ อันที่สองคือว่าพอมีธุรกิจมันมีความต้องการนั่นหมายความว่าสิ่งของที่มีคนต้องการแล้วเรารู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราได้ยินเราได้ฟังเราได้ค้นหาด้วยตาของเราเองเนี่ยมันอาจจะไม่คมมันอาจจะไม่ลึกมันอาจจะไม่ชัดพอแต่เราดูบนฐานข้อมูลของดิจิทัลของข้อมูลที่เก็บมาได้เนี่ยเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าความต้องการนั้นมันอยู่ตรงไหน ซึ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะมันอยู่ในข้อมูลของพวกเราที่อินดีมที่เขียนกันมา2 ปีกว่านั่นหมายความว่าก็อาจจะเป็นโอกาสของทุกคนได้ เช่นถ้าถามว่าคนนั้นบอกว่าหลายคนทุกวันนี้ตอนนี้กำลังรู้สึกว่าชีวิตมีปัญหาลองไปดูที่ผู้หญิง4 คนนี้สิครับ <laughs> คิดว่าเขามีปัญหากันไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ ทั้งสี่ท่านนี้โอ้โห happy มากๆครับ
นั่นก็หมายความว่าในทุกอะไรที่มันไม่โอเคเนี่ยมันมีโอกาสของมันเสมอเพียงแต่ว่าเราสามารถหาโอกาสนั้นเจอภายใต้ชุดข้อมูลที่ถูกต้องได้หรือเปล่าครับ
ครับ ขอบคุณคุณก้องมากๆครับ พี่ๆครับ ท่านไหนก็ตามนะครับ ที่อยู่ในสภาวะของความทุกข์เรื่องราวพวกนี้ครับ อย่าอยู่คนเดียวนะครับ ยังมีคุณก้องอัครนิติพลของพวกเราครับพี่ก้องพร้อมพี่ก้องตกผลึกเครื่องมือมาแล้วนะครับ ให้ทุกท่านเข้ามาร่วมใช้มันนะครับ ใช้เครื่องมือนี้เพื่อจะแก้ปัญหาของเราทุกคน ผมจะเป็นคนหนึ่งครับที่ช่วยพี่ คุณก้องพร้อมไหมครับ
ครับ
โอเค ดังนั้นนะครับ ทุกท่านตัดสินใจได้เลยครับ เราจะมาเป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะเป็นทีมเดียวกัน เราจะข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ทุกคน ผมจะจับมือพี่ไม่ทิ้งพี่แน่นอน ลุยไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ